โอเคครับอันนี้มึงไปตัดเลย
มึงตัวไปตัด
เอามึงอะไรไปตัด
โอ้อยู่บ้านเบิดมือแม่งกูไปทำงานครับ
โอเคครับผมโอเคครับผมนี่ครับผมฝนจะตกแล้วครับผมโอ้ยเหี้ยครับผมตอนนี้เราจะพากันไปที่อะไรบ้างเพื่อนเพื่อน เราจะ
เรือ
หาดคูเดื่อครับผมนี่ครับผมนี่แฮกเกอร์ เราจะพากันไปที่สระว่ายน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอเคเดี๋ยวเราจะไปสระน้ำกันนะผมเดี๋ยวเรา รอว่าจะไปถึงนั่นตอนไหนครับผมก็จะดูคนข้างหลังครับผม นี่ โอเคครับผมไปให้ดูแค่นี้แหละไปครับผมไปไปเพื่อน ตอนนี้เราได้อยู่ที่หาดคูเดื่อแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะมาสั่งอาหารกันนี่ใบอาหารจะไม่เคลื่อนเขต
ใช่ครับ
นี่ดูครับเพื่อนเรา
เสียเต้ยมาทั้งคน
เสียเต้ยมาทั้งคน
เสียแฮกอีกคนเอ้า
สรุปออกทุกคน ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายอินเสิร์ตให้ท่านผู้ชมดูนะครับบรรยากาศรอบๆเลยโอเค สั่งอาหารอยู่ครับผม
ฟ้าร้องครับฟ้าร้อง
ครับผมกำลังสั่งอาหารนะครับผมฟ้าร้องครับผมฝนกำลังตก นี่ดูไม่ได้ครับผมเป็นราคา
อะไร
ถ้ามีอีกค่อยสั่งเพิ่ม
นี่ครับผม
อะไรเนี่ย
เอาเท่านี้ก่อนนะ
เออค่อยสั่งเพิ่มมา
นี่ครับผม นี่ครับมาเลยนะครับก็ ข้าวเหนียวแซ่บๆเนาะ นี่ยังว่าข้าวเหนียวมันขึ้นดีสมีว่าเขีย
โอ้ย ซ้ำนี่ละคุ้มแล้ว
ข้าวเหนียวจักบาทวะนี่
10 บาท
เอ้าจริงจัง
ก็10 บาทอีหลี
พอบ่เอากระติกไปนำบ่
บ้าเอากระติกห่างก่อน แต่ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่หมดเหลืออะไรวะเหลือข้าวผัด
เหลือข้าวผัดครับ
แล้วก็อะไร
ไม่รู้เหมือนกันจำ
แล้วก็ มีหนึ่งข้าวผัดแล้วก็อะไรวะ เออช่างแม่ง
เออ
เดี๋ยวรอดูแล้วรอดูครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายอินเสิร์ตให้ดูพวกนี้ให้ดูก่อนนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะมากินไก่กันนะครับผม
มันไม่ใช่เรื่องไอ้สอง
เดี๋ยวเรามาโอนะออกไปซื้อส้มตำกันนะครับใครจะไปซื้อ เอาไว้มา แล้วออกผมโอน้อยออกไปซื้อส้มตำ
แบบประหลาดไหมโอแบบประหลาด
เดี๋ยวมา
แบบประหลาดเพราะอะไร
มึงจะพูดหรือมา มาจบมึงจะพูดกัน
เฮ้ยชุบชุบชุบ
บอ
หรือว่า
เอาถอดโฟซิโต๊ก
เอาหนึ่งในสามหรือว่า
โอ้ไม่
เอาครั้งเดียวครั้งเดียว
คนเดียวไปเราไปด้วยกัน
ไป เอาอยู่เดียวมาไปเร็ว เอาจริง
กูอยู่คนเดียว
เอามึงอยากอยู่นี่ก็อยู่มา
ก็แหละ
ครับผมแล้วนี่เรา
กูว่าเพิ่งเติมมา
Smoke weed every day.
เพิ่งเติมมาหน่อย
นะครับผมเราก็สั่งอาหารมาเพิ่มนะครับผมดูครับผมจานละประมาณจานละ10,000นะครับผมจานละประมาณ
อาหารภัตตาคารนะ
อาหารภัตตาคารนะครับผมนี่แล้วก็ มีตำอะไรวะมีสั่งตำอะไร
ตำลาว
ตำลาวผมลาวหน้าเลยผม
หน้าคือ
อันนี้ก็เป็นยำครับผมยำปลาหมึก แล้วดูหน้าเพื่อนเราครับผมหิวตอนนี้มึงจะถ่ายเสร็จ โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายเสร็จเลยผม โอเคครับเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะกลับบ้านแล้วนะครับคนเนี่ยเยอะมาก เราก็อิ่มเรียบร้อยอิ่มแล้วนะครับก็จะพากันกลับบ้าน สวัสดีครับ
กลับแบบไม่จ่ายตังค์
บ่มีสิทธิ์สวงกะบ่มีสิทธิ์สวงบ่มีสิทธิ์สวงกะบ่มีสิทธิ์สวงบ่มีสิทธิ์สวงกะบ่มีสิทธิ์สวงบ่มีสิทธิ์สวง